สวัสดีค่ะ พวกเราทีม เอส เค พี Anti Drug จากโรงเรียนสาครพิทยาคมจังหวัดชัยนาทค่ะ รวมพลังเด็กชัยนาทเด็กดี คิดดี To be number one.
เฮ้ยเพื่อนเราไปวิ่งแข่งกันดีกว่า
เฮ้ย รอด้วย รอด้วยเร็วรอด้วย เจ็บทำไมเมื่อกี้วิ่งไม่รอเลยวะเพื่อน
เมื่อกี้เราก็วิ่งปกตินะแต่ทำไมช่วงนี้นายดูเนื้อโทรมๆอ่ะ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรมานะ เฮ้ยเพื่อนเข้าห้องน้ำเหรอเว้ย เฮ้ยเพื่อน
แล้ว อีกแล้ว เฮ้ยทำไมมันไปนานจังวะ เดี๋ยวเราไปตามกันนะเพื่อน เฮ้ยทำไร มันไม่ดีนะ ยุ่ง
นายนายข้อนี้ทำได้ไหมอะ
เออทำไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเพื่อนเห็นข่าวนี้ปะภัยอันตรายบุหรี่ต่อสุขภาพเด็กในวัยรุ่นอะ ที่มันทำลายระบบประสาทของสมองทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง และระบบหายระบบการเดินหายใจทำให้เหนื่อยง่ายด้วย อันตรายเนาะ
ใช่มันมันอันตรายมาก
เฮ้ยน้อง มีอะไรมาให้ลองอะน้อง
มันจะดีเหรอพี่
ลองดู เอาเฮ้ย
มันมันมีโทษนะ เช่น อาจจะทำให้สมองฝ่อเรียนไม่รู้เรื่อง หรือว่าความจำเสื่อมมากกว่าปกติ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งก็ได้ รู้งี้แล้วยังจะสูบอีกไหม
โทษของการสูบบุหรี่นั้นมีมากมายค่ะ โดยอาจจะส่งผลต่อระบบประสาท อาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ความจำลดลง และเรียนไม่รู้เรื่องได้
เฮ้ย รอด้วย
นอกจากนี้บุหรี่ยังส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ อาจทำให้เกิดอาการระคายเคือง ไอ และเหนื่อยง่ายค่ะ
รอด้วย
นอกจากนี้บุหรี่อาจยังส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหาร โดยอาจทำให้กระเพาะอาหารเป็นแผลได้ค่ะ และสามารถส่งผลกระทบต่อระบบหลอดเลือดและหัวใจ โดยสามารถทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแข็งได้ค่ะ
รู้งี้แล้วอ่ะยังอยากจะสูบบุหรี่อยู่ไหม
ก็อยากเลิกอยู่ด้วย
ถ้าอยากอะเลิกสูบบุหรี่อ่ะให้โทรไปเบอร์หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ได้เลย
สำหรับใครที่อยากเลิกบุหรี่ สามารถโทรเบอร์ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เพื่อขอคำปรึกษาและคำแนะนำได้ค่ะ หรือสำหรับคนที่ไม่ชอบคุยโทรศัพท์ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเพื่อขอคำปรึกษาและคำแนะนำได้นะคะ และพวกเราทีม เอส เค พี Anti Drunk ขอเป็นหนึ่งในส่วนร่วมของการรณรงค์ให้ทุกคนเลิกใช้บุหรี่ค่ะ